สวัสดีค่ะผมก็ชมว่าใจเต้นรักนิสัยลุงนอกหลอนล่าน้องพาพี่บัดดี้ channel นะคะ คลิปนี้ต้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาให้ด้วยนะคะ เพราะว่า
No.
นี่คืออะไรอ่าทุกคนสงสัยนะคะ เออ เกิดว่าเกิดเรื่องแล้วค่ะ เฮ้ค่ะ ฟันมาขึ้นมาตรงนี้ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือ ฟันโยกค่ะ ฟันโยกค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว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 นะ เราขอดูก่อน ฉันมานั่งด้วยตะกร้าเสื้อผ้าเพื่อ มันนั่งเพื่อ
อาจารย์อาจารย์อาจูจูจู
พี่บัตตี้หันหน้ามาหน่อย พี่บัตตี้หันหน้ามาหน่อย พี่บัตตี้ โอ้โห ติดแอป TikTok เลยนะ
โอ้ยย่ามันต้องถ่ายกับแมวไม่มีแมวเฮ้ย
มามามา What จะถ่ายด้วย
พอเด็กเอาไปจิ้วจิ้วจิ้วแอป TikTok ตัวเองรู้เนาะ
ไม่ใช่ พี่มันต้องเอากับสองคน
ใช่เลย มา มา ฮ่า ไปเลยดอน
อ่า ตอนนี้นะคะพี่บัตตี้ติดแอป TikTok ค่ะ
ดอนก็ดูนี่นะ ฮ่า โอ้ ว้า
โว้
อะไรวะ
อ่าค่ะ ได้ค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ อ๋อค่ะ ต้องถอดฟัน ตรงนี้ค่ะคุณหมอ ตรงนี้ค่ะ อ่าฮะ มันโยกอะค่ะคุณหมอ แบบ พี่บัตเต้เราอยู่ข้างนอกเนาะ อ่าฮะ ทุกคนคือว่ามัน มันแบบโยกอะค่ะคุณหมอ โอเค ถอนเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พี่บัตเต้มาถอนฟัน อ่ะตอนนี้นะคะว้ายว้าย ว้ายโอ๊ย อ้าย ทุกคน เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะ เฮ้ย ไม่ พี่มันร้องเพลงได้ยังไงอ่ะ
ก็ อันนี้ไง
เวเวผมวิบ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 
นั่น
เพลงผมฮิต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 พวกผมไม่
โดน
fucking เลยว่าจะรับมันเดฟสเต็ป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  แพ้ผมโคตรวิบ วิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาถาม อย่าจนของขวดคำมา
ข้าดิ้น
ว่าจะรับมันเจ็บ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  ที่ใช้เล่ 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 อ๋อวีบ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 เพลงผม ทุกคน เป็นอะไร ทุกคน ทุกคนเป็นอะไรไม่ขอโทษค่ะ sorry sorry อะไร
โอ้ ฮ่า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  ค่ะ What?
อ๋อ
I love you.
มันจะ อันนี้คืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นสีชมพู ดิฉันไม่มีกายา มีคน
เนี่ยของพี่ก็อยู่ในแอป TikTok แล้ว
ทุกคนคะใครใคร ใครกี่เมตรบอกพี่ด้วยนะคะ อืมพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะเดี๋ยวเรามาวัดกัน นี่อ้า ไม่เกี่ยวปะ มาทุกคนโตกันเท่าไหร่ อ๋อสูงแล้วใครเป็นแฟนคลับปีบ ใครเป็นแฟนคลับพี่อย่าลืมบอกด้วยนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่แล้ว อ้วนไหม พอไหมคะ เดี๋ยวเรามาวัด ความสูงสูงของพี่ปาเต้กันเลยนะคะ พี่ปาเต้ มาวัดสูงสูงค่ะ
โอ้ฮะ พี่ทำนี้อยู่
Oh my god Oh my god โอ้ยพี่จะเล่นทำไมเนี่ย
แล้วทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ
ก็เล่นไม่ได้ไงแต่ว่าสูงสูง เล่นไม่ได้
ได้
เล่นไม่ได้
ได้
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสอง
โดนเกือบโดนตาพี่อ่ะ
สองถึงถึงเท่าไหร่อ่ะ ถึงร้อยสิบเอ็ด โคตรใหญ่อ่ะ
ทำไมลาล่าต้องทำอะไรโดนตาพี่ตลอดเลย
อ้าวก็เราไม่ใช่พี่น้องกันไง
ทำไมไม่ใช่อ่ะ
อ้าวก็ไม่ใช่ไง
ทำไมไม่ใช่
ก็เราเป็นเพื่อนกันไง
เป็นเพื่อนกันยังไง
ก็เพื่อนกันไง
ตอนไหน
ก็ก็ตอนนี้ไงตั้งตั้งแต่ตอนที่ที่เราเจอกันแล้ว
บ้าแล้วตอน
เตียงไม่ใช่พี่น้องกัน
แล้วรู้ได้ไง
ถ้าไม่รู้ แล้วหนูจะบอกเหรอ
นี่ถ้าไม่รัดมาพี่จะถามไม่รัดดูว่าเราเป็นพี่น้องกันหรือเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
อย่าเพิ่งตอบมั่ว รอให้แม่รัดมาก่อน นิสัยไม่ดี
อะไรแค่จะมากินน้ำเว้ย ไม่เราไม่มาหรอก
ไม่มาก็จะถามยายวัน
ก็ได้ลองถามแม่วันดูว่าเราเป็นพี่น้องกันหรือเพื่อน
พี่น้องกัน
เพื่อน
พี่น้อง
เพื่อน
เพี้ยนพ่อมึงดิ
เพื่อน
พี่น้อง
เพื่อน
พี่น้อง
เพื่อน
ไปถามยายวันดู
ถ้าหนูไม่ให้โทรศัพท์พี่ก็ ก็ไม่ได้เป็นพี่น้องกันสิ เพราะเพราะว่าพี่ปาร์ตี้ชอบด่าหนู
ก็น้องอะชอบหาเรื่องเอง
พี่นั่นแหละชอบด่าหนู
พี่ไม่เกี่ยว ลาล่าดื้อเอง
พี่ก็ต้องเกี่ยว
ไม่เกี่ยว ตัวของตัวเอง พี่บอกแล้วไม่ฟังเอง
อะไรอะ ก็พี่อะ ไม่เคยใจดีกับหนูเลยออกไปเลย ออกไป ไปอยู่ข้างนอกนู่นอย่ามาในห้องหนูอีก ออกไปเลย